สันคอมีบักหลายเลยค่ะแม่
ปาดคนไหม
110นะคะ
เนื้อแดง2 โลครับ ถ่ายคลิปได้เนาะ พอดีทำคอนเทนต์พอดี รัชพันธ์ฟาร์มเซ็นเตอร์นะฮะเนื้อแดง
ตามคิวคนไหนบ้างค่ะแม่
ครับ2 กิโลครับผม เออมันลูกค้าวันนี้พี่น้อง
พ่ออย่างสันนอกสันใน เสียวสันยังค่ะ สันในสันแบบไหนสี่ได้บ่
เครื่องในก็แยกต่างหาก
นี่บอก นี่เนาะนี่มันเนาะ2 โลเนาะ
นี่ตึก2 โลของเธอ
ให้จับดากวะ เนื้อแดง2 กิโล
ไอเนื้อนี่โลนึง
เนื้อแดงโลนึง
เราจ้างนาบ่สร้างแล้ว
ยังก่อน
เนื้อแดง2 กิโลโอ้มึงลูกค้านะพี่น้อง
โอ้
นายจะเปิดเพลงลำไยแล้ว
จังสี่ก็ได้มันขาหนา
อืม
เอาไปจ่ายนั่นผลมา
เนี่ยนะครับ เอาคิวผมเราประมาณนี้
จ้า
เอาเนื้อแดง2 กิโลครับ
ถุงหนึ่งเล่นมาค่ะ
ครับใส่ด้วยกันเลย
เอาเนื้อแดงจาก
อันนี้แม่ ต่อคิวกันมาแล้วค่ะ
2 กิโลนะฮะ
จ้าทีละคนนะแม่เด้อ ไม่ขาดเดียว
โอ้เกินมา
โล2 โล2 โลขีดหนึ่งได้ปะคะ
ได้ได้ได้
เอาอย่างเนาะเขาเที่ยวไข่เนาะ
โอ้แล้วเดี๋ยวข้างใน <laughs> คลิปมาเลยครับ
แล้วแต่มาเขากล่องคือน้องไก่
ไปจ่ายแล้วนาเนาะ นะครับก็มาจ่ายด้านหน้านะครับโอ้ยตอนซ่อน ค่ะมันไหม
เกินไปป่ะ
อันนี้เนี่ยเศษ
แม่เนาะเกินไปไหน
คนหลายเลยพี่น้อง
โลเท่าไหร่คะ
นี่เป็นเศษจ้ะ
อ๋อโลละ80 2โลน้ำ150ค่ะ
อืม
มีอะไรบ้าง เออได้ราคาเดียวกัน บ่พอเอาโล90
อันนี้เนื้อแดงครับเนื้อแดง
283 280ค่ะคุณแม่
เนื้อแดงไม่เกินมาอยู่
ปอดถุงหนึงมาได้บ่
เอาปอดถุงนึงถุงนึงมา 30 บาทแม่ลดจาก 50 แม่
อ่า 200เท่าไหร่ครับ
เอาจ้ะเป็น300ก็สิบ่ได้บ่ลูก
300บ่ได้ค่ะแม่ค่ะเพราะว่าเขาลดแล้วค่ะลดคือลดค่ะอยู่นี่นะคะลดคือลดนะคะ
<laughs>
ลดนะคะลดแล้ว จ้าแม่นะคะ280ของคุณพ่อมีอะไรบ้างเอ่ย
ครับ โอ้คุณพ่อเลยวะ
เดี๋ยวโลละ
โลละ 100 210 บาท
210 บาทจ้า 210 บาทจ้า ช่างก่อนค่ะ
นี่เนาะ มาเจอกันช่องยูทูบเบอร์กันบางหันบริถามชื่อช่องแล้วจ่อยแล้วฝ่าไปปืดหลวด
เดี๋ยวไปเอา
อืม
เดี๋ยว ไปเอาอันโทรศัพท์ก่อน
ช็อปรัชพันธ์นะฮะหมูล้วนๆราคาถูก ฝากกระจายขายด้วยนะครับ ร้านใหญ่นะฮะเมยวดีร้อยเอ็ดนะครับผม
ขายน้ำแข็ง
เออเฮ้อมันเนอะ
โอ้แล้วได้หนึ่ง
<laughs> อืม มีโปรนะเป็นโปรนะ อืม ลูกค้ามันก็ลั่งไหลมาเรื่อยๆที่มันไม่โปรนะครับโปรโลละ100 บาทนะแม่เนาะ เมื่อวดีเนาะอันนี้วันสุดท้ายเนาะแสดงว่าจัดมาหลายมือแล้วเนาะ โอ้ ร้านใหญ่นะครับช็อปรัชพันธ์นะครับ หมูล้วนๆบนหลังลูกค้าหลั่งไหลเข้ามานะฮะ อ๋อ อืมครับ เขาจัดโปรเนาะ เพิ่นไทบ้านเฮานี่บ่ เพิ่นไทบ้านเฮานี่บ่โอ้ ไอเดียดีเนาะ ครับครับครับเมื่อวันดีร้อยเอ็ดครับผม คุณเจ้าจะชิมครับสวัสดีครับผม อ่ะเสร็จเรียบร้อย10 โล20 โล นะ วันนี้วันโปรนะครับ อยู่ที่ช็อปรัชพันธ์นะครับ รัชพันธ์เซ็นเตอร์นะครับ เริ่มต้นจบที่เดียวนะฮะ กับคุณนัตตี้นะฮะ ออนซ่อนลูกค้าเพื่อนพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม